สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการอัปเดตจอยนะครับ สำหรับจอยรุ่น WASP ทู นะครับ แล้วก็ WASP ทู Pro นะครับ ตอนนี้สามารถเล่นกับ iOS สิบสามจุดสี่ ขึ้นไปได้แล้วนะครับ โดยวิธีนะครับ วันนี้แอดมินจะมาสอนกันตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาที่โทรศัพท์ของเรานะครับ เข้ามาที่ตั้งค่าโทรศัพท์นะครับ ให้เรามาที่ การช่วยการเข้าถึงนะครับ มาที่สัมผัสนะครับ ให้เราเปิดคำสั่งนี้ไว้นะครับ Assistive Touch นะครับ กดเปิดไว้ เมื่อเราเปิดเรียบร้อย ให้เรามาที่แอป Flydigi ของเรานะครับ กดบวกตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกจอยที่เรา ใช้งานนะครับ ก็คือใครใช้ WASP ทู สีเหลืองนะครับ ใครใช้ WASP ทู Pro ก็เลือกตามนั้นนะครับ ของแอดมินจะเป็น WASP ทู Pro นะครับ ก็กด ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นให้ Connect แต่เราไม่ต้อง Connect เราปิดไปก่อนนะครับ ให้เราสังเกตคำว่า Upgrade Gamepad นะครับ กดเข้าไปนะครับ กด forget device ทีนึงนะครับ แล้วกด back กลับ แล้วก็กด already forgot นะครับ ตรงนี้ เขาจะสอนให้เราเข้าโหมดอัปเดตนะครับ ให้เรากดปุ่ม แอล บี กับ แอล ที ข้างบนค้างนะครับ แล้วเลื่อนสวิตช์เปิด ไฟที่จอยจะสีเขียวนะครับ กด start แล้วก็กดอัปเดตนะครับ โดยเวอร์ชันนี้นะครับ เขาจะเขียนไว้แล้วนะครับว่า support สิบสามจุดสี่ only นะครับ กดไป ก็รอจนกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่อัปโหลดแล้ว Error ให้ลองเปลี่ยนเน็ตดูนะครับ โอเคครับ เมื่อเราทำการอัปเดต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ให้เรากลับมาที่ ตั้งค่าโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ โดยชื่อบลูทูธนะครับ จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ Flydigi WASP ทู นะครับ ขีด i นะครับ จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ จะมีขีด i ตามหลังนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อแล้ว ให้เรากลับมาที่แอป Flydigi นิดนึงนะครับ กลับมาที่หน้าแอป กดตรงนี้นะครับ ให้เช็คเวอร์ชันเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็เช็คโหมดตรงนี้นะครับ ให้เหมือนกับของแอดมินนะครับ เป็น Flash Play แล้วก็ ห้าจุดแปดจุดเก้าจุดสาม นะครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าเกมจากหน้าโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้าผ่านแอปนะครับ เข้าได้เลย แล้วก็วิธีใส่โทรศัพท์เข้าไปที่จอยนะครับ ให้วางลักษณะนี้นะครับ โดยรูชาร์จต้องอยู่ทางขวานะครับ แนะนำนะครับ ให้ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ เข้าไปลองในโหมดฝึกก่อนนะครับ เพื่อทำการตั้งค่าปุ่มนะครับ ต่อนะครับ เมื่อเข้ามาในโหมดฝึกแล้วครับ ให้เราทำการกดที่ตั้งค่าของเกมนะครับ ควบคุมนะครับ ให้เราจัดปุ่มเรียงตามนี้นะครับ ตามแบบแอดมินเลยนะครับ โดยแอดมินจะอธิบายคร่าวๆนะครับ คือปุ่มยิงต้องอยู่ข้างบนนะครับ ปุ่มเล็งต้องอยู่ข้างล่างนะครับ สามปุ่มนี้นะครับ จะเป็นปุ่มอะไรก็ได้นะครับ ลูกค้าจะตั้งตามถนัดก็ได้เลยนะครับ ส่วนปุ่ม M จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งที่สองนะครับ วิธีเช็คนะครับ ให้เรากดปุ่มนั้นนะครับ มันจะมีจุดขาวๆขึ้นนะครับ เล็กน้อย ให้เราเห็นว่ามัน ยิงเซ็นเซอร์ไปตรงจุดนั้นนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราทำปุ่มแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็เล่นจนคล่องแล้วนะครับ เราสามารถทำปุ่มตรงนี้ให้จางลงได้นะครับ อันนี้ผิดนะฮะ จางนะครับ มันก็จะไม่รกจอเรานะครับ อันนี้แอดมินจะตั้งโชว์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเห็นนะครับ ก็กดเซฟให้เรียบร้อยนะครับ ออกมานะครับ เราก็จะเล่นได้แล้วนะครับ โดยหลักการนะครับ มันจะเหมือนจอย Flydigi Warp รุ่นแรกนะครับ ที่ไม่ต้องเล่นผ่านแอปนะครับ แค่เสียบก็เล่นได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะกลับมาเล่นแล้วนะครับ กดปุ่ม M เป็นกระสุนนะครับ แล้วก็ A กับ B คือเอี้ยวนะครับ ก็สำหรับใครที่ซื้อ คิว วัน ไปนะครับ แท่นต่อเมาส์และคีย์บอร์ด ก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอผู้พัฒนาเขาแก้กันไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีอัปเดตให้ในภายหลังนะครับ สำหรับ Warp ทู นะครับ ทั้ง Warp ทู Pro แล้วก็ Warp ทู ธรรมดานะครับ สีเหลือง ตอนนี้สามารถเล่นกับ iOS สิบสามจุดสี่ ได้แล้วนะครับ ช่วยกันบอกต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ